สวัสดีครับช่องลุงนัท ชาแนลนะครับ คลิปนี้ FC ทานข้าวครับ ข้าวเช้าไม่กินเลยกินข้าวที่ กินแต่กาแฟขนมตอนเช้าครับ ข้าวเช้าก็ไปกินเที่ยง FC เนาะส่วนมากจะกินขนม <laughs> เน้นขนมครับ โต๊ะกับ FC โอ๊ยต้องขาขึ้นก่อน ไปปวดขา โอ้ยลมแรง อะไร
ถ้าน้ำเป็ดร้านเนี้ยเหรอ
นี่ประจำเลยแหละ
เหรอ
เออ ร้านประจำ มาแล้ว
ขายดีนะคนเยอะ
ครับ ข้าวหน้าเป็ด แม่ หมดแล้ว <coughs> เอาไม่กินน้ำขวดเหรอ
โอ้ยบ่ค่อยมัก
ว่าหน้าเลยเว้ยไม่ได้ละ
นี่แต่น้องเต๋สั่งมาไม่ถูก ท่านได้ไปตรวจเบิ่งเบาหวานนะเที่ยอยู่แต่พ่อ
ฮะ
แต่ก่อนที่จะไปตรวจเบาหวานไม่เที่ย
<laughs>
ตรวจท้องเบาหวานขึ้น ถ้าอยู่เป็นส่วนอยู่ไปตรวจนะแต่ ตรวจหัวไหม เดี๋ยวแล้วเรา ไปยัง ถ้าเราไม่กินร้านนี้ประจำ
เพิ่มยัง
ฮะ
ไปหน้าที่รถบ้านบ้างประจำเนาะ
ผ่านมาเห็น นั่นเหรอ บ่แม่น
ไม่กินจะโดนหลายปีแล้ว
บ่ต้อง กินหลายปีแล้ว ตะกี้มันส่งซอยเทศ เด้ส่งร้าน ซอยเทศ วันนี้เศร้าส่งแล้ว แต่ว่ากี้มันกินเขา
แล้วจิกินน้ำที่หน้าบ้านตีนพันล่ะ อันเก่าบ่ทิ่มมันเฮียใส่หน้ามันเศร้าเลย
ของเราจะรอนาน
มันนานเหรอเดี๋ยว คนเห็นดีคนหมดอ่ะ แป๊บเดียว
เออ
หน้าสร้างคือกัน
เราไม่ได้เข้ามาสั่งก่อน
เออเข้าห้องน้ำก่อนทำความสะอาดก่อน
เฮ้ย เอาหน้าสร้างคือกันน่ะ
นะ
เอาหน้าสร้างคือกันจานสอง
แล้วเราไปข้างในบอกโอ้โห
จานแรกถึงท้องท้อง
มันเป็นความ ไม่ทราบยังไงจากสองคนเข้า
จาน ผัดกะเพราไอ้ว่าผัดคะน้าหมูกรอบไข่ดาว
อ้าวมันเขาลวก ไม่แต่ว่าเขาไข่เยี่ยวมาแล้ว เอาน้ำอะไรคะ เอาน้ำอะไรอ่ะ น้ำมันลมสองเฮ็ดให้มัน
จะเปิดเอา
เข้าเปิดเอา
เมื่อรอดทุกคนนะแก้วนะแก้วอยู่หันหลังแก้วอะไร ข้าวหน้าเป็ด ข้าวหน้าเป็ด
พาลูกมานั่ง ปล่อยลงเลย
กลัวเขาล่มลื่น
กว่าจะเจอนะ
นะ
กว่าจะโตน่ะโอ้ยธรรมดาลูกเล็ก
โอ้ยผมก็เพิ่งจะเริ่ม จะแข็งแรงก็เอาแล้วตลอด
ไม่ป่วยไม่เจ็บก็เอาแล้ว ไม่ป่วยไม่พิโรคก็เอาแล้วแหละ
เออ
ถ้าป่วยเนี่ยโอ้ทำงานไม่ได้ตายเลย
นั่นน่ะดิ แค่นี้ว่าบุญแล้ว
ไม่ป่วยก็ถือว่า
กำลังระวัง เดินได้นะนี่เริ่มวิ่งแล้วนะ ที่บ้านก็ปิดไว้เนี่ยมีคนอยู่
อะไร
บ้าน
บ้านหลังนู้นเหรอติดไว้ติดกล้องไว้นั่นแหละ
เนาะ
8 ตัวกล้อง8 9 ตัว 10 ตัว
อ๋อ อ๋อได้แล้วป่ะกินแล้ว
อันนี้อะไรเนี่ย ผัดคะน้าหมูกรอบเหรอ
เฮ้ยของตลอดเหรอ
มาเอานะมามามาเอามาเอามา
เฮ้ย ตลอดสั่งก่อนเราอะ
เขาสั่งกะเพราไข่ด้วยมา
อ๋อเออเออเว้ย
แล้วรอสั่งนานแล้ว
ใช่ใช่
ประมาณนี้
อุ้ย
เรา
พอๆกันต่อกันนั่นแหละ
เฮ้ยเรามาส่งเราก็มากิน ข้าวก่อนแล้วเราค่อยไปกัน
น้าก็กินเนี่ยเดี๋ยวไปกินร้านนู้นนะ ร้านนี้ก็ทำเร็วร้านเนี้ยก็ทำเร็ว แม่ครัวตั้ง4 คน แป๊บเดียวครับแหละไม่รอนาน
มันมีฝ้าแบบที่บ้านตลอดมีป่ะ ทำป่ะ
อ่า สวยไหม
อืม
ตัวใหม่นี่สวยไหมนี่แหละ
ต่อไปต้องต่อโคมมาเดี๋ยวนะ
เอาแบบนี้ไหม
หน้าบ้าน
หน้าบ้านนั่นล่ะ
PU โฟมนี่แหละ PU โฟม
มุกหน้าบ้านนั่นล่ะ
อันไหนก็ได้ไอ้ข้างบ้านเนี่ยเอาไง
ข้างบ้านไม่เอาถ้ามุกหน้าบ้านน่ะ เอาอยู่
นี่แหละเขาเรียกว่า PU โฟม
ฮะ
PU โฟม
นั่นแหละ
ต้องโฟมไม่ใช่เหรอ
ก็ที่ไหนที่เขาเรียก
ฮะ
หลังคา PU โฟมอ่ะ ที่อัดโฟมด้วยข้างล่าง
ถ้ามุกหน้าบ้านน่ะเอาอยู่
เอา
แต่ข้างบ้านไม่เอา
เราไม่ต้องใส่ฝ้านะทำนี้เลย
ข้างบ้านที่จอดรถนั่นเหรอ
อันนี้มันเงียบนะอยู่เนี่ย
นะ
แต่ฝนตกมันเงียบ
เข้าหลังคามันเป็นแบบไหน
นะ
หลังคา ไอ้เมทัลชีตอะ
ก็อัดโฟม เขาบีบโฟมใจ สวย
เออ ลองฟังก่อน
เนี่ยสวยเนาะ
ไม่ได้อยู่
งามเลยว่ะ
คนเต็มร้านเลย
เที่ยง
คนเพียบ เมื่อก่อนมาเช้าผมใส่รอพักอยู่ มากำลังเต็ม วันนั่งตรงนั้น เอ้า เอ๊ะ โทรถามได้เองอะ
เออ โทรศัพท์นี้อยู่บ้านไหมเตนะ เมื่อวานยังบอกนะเมื่อกี้มามันบอกตาตา เย็นนี้ตาบ้างไหมอะไรเหรอ คอมเตแต่พอซ่อมได้ไหม เฮ้ยอะไร เออเดี๋ยวตาตอนเย็นเนี่ยตาจะเอามาดูให้ ถ้าพอซ่อมได้อะเนาะ พอซ่อมได้ไหม <laughs> คำนี้แหละ <laughs> มันผู้ใหญ่
ข้าว
คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ FC คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ